อ๋อ
มันอยู่ที่ว่าถ้าแห้งเกินไป ก็ไม่เดิน ชื้นเกินไปก็ไม่เดิน มันต้องให้พอเหมาะจริงๆอ่ะ ครับ ข้อสำคัญของมันอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นเอง
คือมันคุมความชื้นได้คือจบเลย
คุมความชื้น คือ ตัวนี้ผมบอกยากมากเลย ใช้ประสบการณ์อย่างเดียวครับ
อาจารย์ค่ะ
เทียนนี่เก็บไว้ได้นานไหมครับ
เชื้อถ้าเปิดแล้วเนี่ย
ควรใช้ให้หมด
ไม่ น่าเกิน20วันมัน ตัวมันเองอ่ะมันก็จะแข็งตัวแล้วก็แก่
ควรใส่ให้หมดครับ
ฮะ
เปิดแล้วควรใส่หมดทีเดียว
แต่ว่าถ้ามันแบบ เชื้อที่เขาส่งมาแล้วเนี่ย เรายังไม่ได้ใช้อ่ะ ก็ไม่เกิน15วัน เต็มที่แหละ แต่ว่ามันเดินไหมมันก็เดินมันเหมือนกับเขาเปิดมาเนี่ย มันไม่ใช่เด็กน้อยอ่ะมันกลายเป็นวัยรุ่นแล้วอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ กว่าจะเดินทั่วเต็มก้อนเนี่ย มันกลายเป็นชราแล้ว ข้อเสียของมัน
ตรงขนาดนี้ เจาะรูหยอดได้กี่รูครับ
แล้วแต่เลยครับ
ประมาณ3 เมตร
แต่ผมว่าคือถ้าแค่เนี้ย2ก็พอ ถ้าเป็นไซส์10คูณ15น่ะได้4แต่ถ้าเป็นไซส์12คูณ18อ่ะ6รู
ครับผม
แต่อย่าลืมนะครับ อย่าเพิ่งไปเจาะก่อน ใช้เข็มเจาะ ตอนที่เราอัดก่อนจะเอาไปนึ่งนะครับ ใช้เข็มเจาะ
ก่อนจะไปนึ่ง
ก่อนจะไปนึ่งนะครับ ใช้เข็มเจาะ เจาะให้มันรอบๆเพื่อไล่ความชื้นตอนที่เรานึ่งนะครับ
อ๋อรูพูนๆน้อยๆไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
อืม แต่ว่าอย่างนี้จำเป็นต้องเจาะไหมครับถ้าเราเปิดทำเป็นอย่างเงี้ยครับจำเป็นต้องเจาะไหมครับ
ไม่ต้องเพราะว่ามันมีช่องนี้เป็นตัวระบายอากาศอยู่แล้ว
อ๋อโอเค อ่า
แล้วข้างข้างเจาะเพิ่มได้ไหมครับ เนี่ยถ้ามันมีแล้วถ้าข้างเจาะได้เพิ่มไหมเนี่ย
มีผลอะไรไหมครับจอข้าง
ได้ครับได้ไม่เป็นไร
อ๋อเอาเชือกเขานี่เลยมาเจาะเชือกเพิ่ม
อืม
เจาะบ่อยใส่
ก็ได้
จะเจาะเพิ่ม
อืม
เพิ่ม
ก็ได้แต่คือใช้เข็มหมุดนะครับอย่าให้รูใหญ่มากนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำความชื้นจากตอนที่เรานึ่งอ่ะมันจะเข้าไปเสริมอีก
ปากกานี่ใหญ่ไปครับ อ๋อ ไอ
เอาแค่รูตามดเลย
ใช่ครับ
เข็ม
ทีนี้ถ้าพอมันมีเชื้ออันนี้มันเป็นกระดาษอุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วพอเราจะมาเปิดเนี่ยตรงนี้เราไม่ต้องเปิดเรากรีดอย่างนี้เลย
กรีดเอาเลยเหรอ
กรีดเอาเลยครับ
ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องเอาออก
ไม่ต้องเอาออกก็ได้ หรือบางทีเราดูตรงนี้ได้ว่าจุดศูนย์รวมของเส้นใย มันขาวๆอยู่ตรงไหนเรากรีดมันตรงนั้นอ่ะ
อืม อืม
แล้วถ้าเราให้มันออกตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะเอาสำลีออกเฉยๆ
ก็ได้ ครับ ครับบางทีมันก็ พอมันได้อายุมันอ่ะมันก็จะแทงออกด้านข้างมาเลย
ออกตรงนั้น เพราะมีอากาศตรงนั้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราห้อยอย่างนี้ เวลาที่กรีดแบบหน้าต่างอะค่ะกรีดอย่างนี้อะค่ะหรือว่ากรีดปิดอย่างนี้
ครับ